EP 2168 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2952/2567 พนักงานอัยการจังหวัดเลย โจทก์นายหอหีบกับพวก โจทก์ร่วม นายกอไก่กับพวก จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ฟ้อง ขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 33 58 83 288 371 ริบอาวุธมีดคัตเตอร์ของกลาง และบวกโทษจำคุกที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 208/2562 และคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 1544/2562 ของศาลชั้นต้น เข้ากับโทษของจำเลยที่ 1 ในคดีนี้ จำเลยที่ 1 ให้การรับสารภาพในข้อหา ร่วมกัน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร ส่วนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นให้การว่ากระทำความผิดโดยบันดาลโทสะ แต่รับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลย ในคดีที่โจทก์ ขอให้บวกโทษ จำเลยที่สองให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณา นายหลั่นและนางทองอิน บิดาและมารดาของ นายณรงค์เวชผู้ตายตามลำดับ ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ ศาลชั้นต้นอนุญาต เฉพาะข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น โดยให้เรียกนายหลั่นว่า โจทก์ร่วมที่หนึ่งและเรียก นางทองอินว่าโจทก์ร่วมที่สอง ส่วนข้อหาร่วมกัน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร โจทก์ร่วมทั้งสอง ไม่เป็นผู้เสียหาย จึงไม่อนุญาต และโจทก์ร่วมทั้งสองยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองร่วมกัน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนื่องจาก ได้รับความเสียหายจากการที่จำเลยทั้งสองร่วมกันฆ่าผู้ตาย เป็นค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆ 300,000 บาท โจทก์ร่วมที่ 1 อายุ 72 ปี ขอเรียก ค่าขาดไร้อุปการะเดือนละ 5,000 บาท จนถึงอายุ 90 ปี เป็นระยะเวลารวม 18 ปี เป็นเงิน 1,080,000 บาท โจทก์ร่วมที่ 2 อายุ 67 ปี ขอเรียก ค่าขาดไร้อุปการะเดือนละ 5,000 บาท จนถึงอายุ 90 ปี เป็นระยะเวลารวม 23 ปี เป็นเงิน 1,380,000 บาท รวมเป็นค่าสินไหมทดแทนที่จำเลยทั้งสองต้องร่วมกันชำระทั้งสิ้น 2,760,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงินดังกล่าว นับแต่วันทำละเมิดจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ร่วมทั้งสอง จำเลยที่ 1 และที่ 2 ให้การในคดีส่วนแพ่งขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 ประกอบมาตรา 72 371 การกระทำของจำเลยที่ 1 เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะจำคุก 15 ปี ฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดย ไม่มีเหตุสมควรปรับ 1,000 บาท ทางนำสืบ จำเลยที่ 1 ฐาน ฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 1 ใน 3 คง จำคุก 10 ปี ฐานพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร จำเลยที่ 1 ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 กึ่งหนึ่ง คงปรับ 500 บาท รวมจำคุก 10 ปี และปรับ 500 บาท บวกโทษจำคุก 1 เดือนและ 2 เดือน ที่รอการลงโทษไว้ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 208/2562 และคดีอาญาหมายเลขแดงที่ 1544/2562 ของศาลชั้นต้น ตามลำดับ เข้ากับโทษของจำเลยที่ 1 ในคดีนี้เป็น จำคุก 10 ปี 3 เดือนและปรับ 500 บาท ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายยามาตรา 29 30 ยกฟ้องสำหรับจำเลยที่ 2 ยกคำขอให้ริบมีดคัตเตอร์ของกลาง โดยให้คืนแก่เจ้าของ และให้ยก คำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ ของโจทก์ร่วมทั้งสอง ให้จำเลยที่ 1 ชำระเงินค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็น อย่างอื่นๆ 120,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่ วันที่ 3 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 10 เมษายน 2564 และอัตรา ร้อยละ 5 ต่อปี นับแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ร่วมทั้งสอง โดยให้นำเงินที่จำเลยที่ 1 ชำระแก่โจทก์ร่วมทั้งสอง เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 จำนวน 20,000 บาท เข้าหักชำระหนี้ดังกล่าวด้วย โดยให้นำไปหักชำระดอกเบี้ยที่คำนวณได้ถึงวันดังกล่าวก่อน หากมีเงินเหลือให้นำไปหัก ชำระต้นเงิน ให้จำเลยที่ 1 ชำระเงินค่าขาดไร้อุปการะ 600,000 บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปจนถึง วันที่ 10 เมษายน 2564 และอัตราร้อยละ 5 ต่อปี นับแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่ โจทก์ร่วมที่ 1 ให้จำเลยที่ 1 ชำระเงินค่าขาดไร้อุปการะ 800,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 10 เมษายน 2564 และอัตรา ร้อยละ 5 ต่อปี นับแต่วันที่ 11 เมษายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่ โจทก์ร่วมที่ 2 ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยให้ปรับเปลี่ยนลดลงหรือเพิ่มขึ้นตาม พระราชกฤษฎีกาซึ่งออกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 7 วรรค 2 วงเล็บที่แก้ไขใหม่ บวกด้วยอัตราเพิ่มร้อยละ 2 ต่อปี แต่ต้องไม่เกิน อัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ตามที่โจทก์ร่วมทั้งสองขอ กับให้จำเลยที่ 1 ใช้ค่าฤชาธรรมเนียม ในส่วนแพ่งแทนโจทก์ร่วมทั้งสอง เฉพาะค่าขึ้นศาลให้ใช้แทน ตามจำนวนทุนทรัพย์ที่โจทก์ร่วมทั้งสองชนะคดี โดยกำหนดค่าทนายความ 15,000 บาท ยกคำร้องขอ ค่าสินไหมทดแทนในส่วนของจำเลยที่สอง ค่าฤาธรรมเนียมในส่วนแพ่งระหว่าง โจทก์ร่วมทั้งสอง กับ จำเลยที่สองให้เป็นพับ โจทก์ร่วมทั้งสอง และจำเลยที่หนึ่งอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 4พิพากษาแก้เป็นว่า ให้นำเงิน 40,000 บาทที่จำเลยที่หนึ่ง นำมาวางต่อศาลชั้นต้น ไปหักชำระดอกเบี้ย ที่คำนวณได้ นับแต่วันที่ 10นับแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 10 เมษายน 2564 ตามที่ศาลชั้นต้นพิพากษาก่อน หากมีเงินเหลือ จึงให้นำไปหักชำระต้นเงิน ยกอุทธรณ์ในส่วนอาญาของโจทก์ร่วมทั้งสอง คืนค่าขึ้นศาล 55,200 บาทแก่โจทก์ร่วมทั้งสอง และเมื่อโจทก์ร่วมทั้งสอง ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในศาลชั้นต้นแล้ว จำเลยที่หนึ่ง จึงไม่ต้องชำระค่าธรรมเนียมในศาลชั้นต้นแทนโจทก์ร่วมทั้งสองอีก นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าฤาธรรมเนียม ชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ จำเลยที่หนึ่ง ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า สำหรับความผิดฐานพา อาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร ไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์ จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่หนึ่งว่า มีเหตุสมควร ลงโทษสถานเบา และรอการลงโทษให้แก่จำเลยที่หนึ่ง ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะหรือไม่เห็นว่า แม้ผู้ตาย มีอาการมึนเมาสุราเดินมาที่โต๊ะของจำเลยทั้งสอง และตะโกนด่า พร้อมเข้ามา ตบศีรษะของจำเลยที่หนึ่ง โดยผู้ตายเป็นฝ่าย ก่อเหตุขึ้นก่อนก็ตาม แต่ผู้ตายเพียงด่าและตบศีรษะจำเลยที่หนึ่งเท่านั้น การที่จำเลยที่หนึ่งใช้อาวุธมีดคัตเตอร์แทงผู้ตาย ไปที่บริเวณหน้าอกข้างซ้ายราวนมใต้ราวนมหนึ่งครั้ง ในขณะที่ผู้ตายมีอาการมึนเมาสุรา และไม่มีอาวุธใดๆที่จะต่อสู้กับจำเลยที่หนึ่งได้ นับว่าเป็นเรื่องร้ายแรง และแสดงให้เห็นถึงความไม่เกรงกลัว ต่อกฎหมายของจำเลยที่หนึ่ง ดังจะเห็นได้จากจำเลยที่1เคยถูกดำเนินคดีมาก่อนคดีนี้แล้ว ถึง2คดี ซึ่งศาลได้ให้โอกาสแก่จำเลยที่1โดยรอการลงโทษแล้ว แต่จำเลยที่1ไม่หลับจำ กลับมากระทำความผิดในคดีนี้ขึ้นอีก แม้จำเลยที่1ไม่เคย ได้รับโทษจำคุกมาก่อน หรือมีภาระต้องเลี้ยงดูบุคคลในครอบครัว หรือมีเหตุอื่นตามที่อ้างในฎีกา รวมทั้ง หลังจากศาลอุทธรณ์ภาค 4มีคำพิพากษาแล้ว จำเลยที่1ได้นำเงินมาชดใช้ให้แก่ ผู้ร้องทั้งสอง ทำให้ผู้ร้องทั้งสองไม่ติดใจ ดำเนินคดีกับจำเลยที่1อีกต่อไป เมื่อโจทก์และผู้ร้องทั้งสอง ได้รับสำเนาฎีกาแล้วไม่แก้ฎีกาให้เห็นเป็นอย่างอื่น ข้อเท็จจริงจึงฟังได้ว่า จำเลยที่1ชำระหนี้ให้แก่ผู้ร้องทั้งสอง เป็นที่พอใจและไม่ติดใจดำเนินคดีกับจำเลยที่1แล้ว อันมีลักษณะเป็นการ ยอมความก็ตาม แต่ความผิดฐาน ฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะ และฐาน พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร มิใช่เป็นความผิด มิใช่เป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว จึงไม่อาจยอมความได้ และหากทำให้สิทธินำคดีอาญามาฟ้องของโจทก์ในความผิดดังกล่าว ระงับไปไม่ คงมีผลทำให้คดี ในส่วนแพ่งของผู้ร้องทั้งสอง ที่ขอให้จำเลยที่1ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนระงับไปเท่านั้น ปัญหาดังกล่าว เป็น ข้อกฎหมาย ที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย แม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เอง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225 แต่ข้อเท็จจริงดังกล่าวก็ยัง ไม่เป็นเหตุผลเพียงพอที่จะรอการลงโทษจำคุก ให้แก่จำเลยที่1ได้ แต่ที่ศาลล่างทั้งสองกำหนดโทษ จำเลยที่1ฐานฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะ ก่อนลดโทษ ให้จำคุก15 ปีนั้นหนักเกินไป เห็นควรแก้ไขให้เหมาะสมแก่พฤติการแห่งคดี ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 4 พิพากษามานั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยบางส่วน ฎีกาของจำเลยที่1ฟังขึ้น บางส่วน พิพากษาแก้เป็นว่า ฐานฆ่าผู้อื่นโดย บันดาลโทสะ ให้ลงโทษ จำคุก 6 ปี ลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 1 ใน 3 คงจำคุก 4 ปี เมื่อรวมกับโทษฐานอื่นและบวกโทษจำคุกของจำเลยที่ 1 ตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้ว เป็นจำคุก 4 ปี 3 เดือนและปรับ 500 บาท ยกคำร้องขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนของผู้ร้องทั้งสอง นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 4 ค่าราชธรรมเนียมในคดีส่วนแพ่ง ชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 72 ผู้ใด บันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม จึงกระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น ศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 ผู้ใดฆ่าผู้อื่น ต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 371 ผู้ใด พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุสมควร หรือพาไปใน ชุมนุมชน ที่ได้จัดให้มีขึ้นเพื่อนมัสการ การรื่นเริงหรือการอื่นใด ต้องระวังโทษปรับ ไม่เกิน 1,000 บาท และให้ศาลมีอำนาจสั่งให้ริบอาวุธนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 44/1 ในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์ ที่จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพราะเหตุได้รับอันตรายแก่ชีวิต ร่างกาย จิตใจ หรือได้รับความเสื่อมเสีย ต่อเสรีภาพในร่างกาย ชื่อเสียง หรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลย ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องต่อศาล ที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนก็ได้ มาตรา 44/1 วรรค 2 การยื่นคำร้องตามวรรค 1 ผู้เสียหายต้องยื่นคำร้องก่อน เริ่มสืบพยาน ในกรณีที่ ไม่มีการสืบพยานให้ยื่นคำร้องก่อน ศาลวินิจฉัยชี้ขาดคดี และให้ถือว่าคำร้องดังกล่าวเป็นคำฟ้อง ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง และผู้เสียหายอยู่ในฐานะ โจทก์ในคดีส่วนแพ่งนั้น ทั้งนี้คำร้องดังกล่าวต้องแสดงรายละเอียดตามสมควรเกี่ยวกับความเสียหาย และจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เรียกร้อง หากศาลเห็นว่า คำร้องนั้นยังขาดสาระสำคัญบางเรื่อง ศาลอาจมีคำสั่งให้ผู้ร้องแก้ไขคำร้องให้ชัดเจนก็ได้ มาตรา 44/1 วรรค 3 คำร้องตามวรรค 1 จะมีคำขอประการอื่นที่มิใช่คำขอบังคับให้จำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน อันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลยในคดีอาญามิได้ และต้องไม่ขัดต่อไม่ขัดหรือแย้งกับคำฟ้องในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ และในกรณีที่พนักงานอัยการได้ดำเนินการตามความในมาตรา 43 แล้ว ผู้เสียหายจะยื่นคำร้อง ตามวรรคหนึ่งเพื่อเรียกทรัพย์สิน หรือราคาทรัพย์สินอีกไม่ได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 ข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิง ให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์ แต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นมาว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้น มาตรา 195 วรรค 2 ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้อันว่าด้วยอุทธรณ์ เหล่านี้ผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้ว่า จะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์ มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลม เว้นแต่ห้าม มิให้ทำความเห็นแย้ง